สวัสดีครับ อยู่กับผมเจ Just A Golf นะครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q and A กัน <laughs> คำถาม Q and A นะครับ ผมก็เคยได้เปิดโพสต์ไว้นะครับ ใน Facebook แล้วก็ Instagram ของ Just A Golf นะครับ ก็มีคำถามมาหนึ่งคำถามครับ แล้วก็เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็นานแล้วครับที่ยังไม่ได้ทำคลิปนี้ออกมานะคะ ก็ขออนุญาตขอโทษ แล้วก็ทำออกมาแล้วนะครับ ตอบคำถามมาแล้วครับ โดยคำถามนี้ครับ อยู่ใน Instagram นะครับ มาจากพี่ตั้มนะ ขอเรียกว่าพี่ตั้มแล้วกันนะ พี่ตั้ม พี แอล วี แซด นะฮะ พี แอล วี ซี นะครับ เขาบอกเขาถามผมมาว่า หลังจากนี้ตั้งแต่ตอน สี่ร้อย Subscribe นะฮะ นานพอสมควร หลังจากนี้นะครับ ทางเพจและทีมงานนะฮะ จะมีทิศทางว่าจะไปทำยังไงต่อนะครับ มีโอกาสไหมที่จะทำการรีวิวต่างประเทศ ที่เขามีการใช้เครื่อง TrackMan มาดูค่าต่างๆ ประกอบการรีวิวนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้ก็คือทีมงาน Just A Golf ที่เห็นนะฮะ ก็คือ อ่า จริงๆแล้วก็คือผมคนเดียวมาตลอดนะครับ ก็เพื่อนๆก็มารวมกันนะฮะ ก็เรียกมารวมกัน แล้วก็ทำเป็นทีมสนุกสนานครับ แต่ว่าทุกคนก็มี อ่า ธุระ แล้วก็มี มีกิจการของเขาที่ต้องไปดูนะครับ ผมก็เป็นคนที่ทำมาตั้งแต่เริ่ม ก็เพื่อนๆก็ช่วยออกไอเดีย ผมก็เป็นคนตัดคนอะไรด้วยนะครับ ทำมาสนุกๆครับ แต่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีงานแล้วเนาะ ตอนนี้ผมก็มาทำตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็กะว่าน่าจะทำเป็นหลักแล้วล่ะ <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ต่อฝากแชร์ฝากอะไรด้วยนะครับ ผมจะได้ทำเป็นหลักได้สักทีนะครับ แล้วก็ถามที่พี่ตั้มถามนี่ก็คือจะบอกว่าทิศทางของเพจก็คงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆล่ะครับ ก็คือ วาไรตี้ เกี่ยวกับ Golf นะฮะ แล้วก็มีทั้งรีวิวไม้ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่อง อ่า old school ของไม้นะฮะ แต่ถามว่าจะให้ไปทำเรื่องข่าวเขวอะไรก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะ ค่อยๆ evolve ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆ evolve ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะช้าหน่อยอะไรหน่อย เพราะผมทำคนเดียวเนาะ ก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก็มีอะไรก็จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวก็บวมๆอยู่นะฮะ อาจจะกลิ้งเร็วกว่าเดินนิดนึงนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าทิศทางก็คงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วค่อยๆไต่ค่อยๆโตไป ส่วนถามว่าจะมี TrackMan มาช่วยดูค่าต่างๆ หรือ FlightScope ไหมเนี่ย จากใจตรงนี้เลยครับว่าอนาคตไม่แน่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ที่จะซื้อครับมันแพงมากจริงๆครับ ใจก็อยากจะเอาไอ้พวก FlightScope หรือไม่ก็เป็นไอ้พวกตัว Launch Monitor ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรดาร์ทั้งกล้องนะมาใช้ แต่ว่าคือผมลองเรียนมาหมด เรียนวิธีใช้ลองอะไรลองใช้หมดแล้วครับ แต่ว่ามันแพง เอาตรงๆมันแพงจริงๆ ถ้ามันไม่แพงก็ซื้อแล้วล่ะครับ นะฮะ ก็ตามที่บอกนะครับ ตอบคำถามพี่ตั้มแล้วนะครับ ขอโทษทีนะครับ ที่มันช้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่พี่ถามมา แล้วก็ดีใจนะครับ ทุกครั้งที่พี่ไลค์ผมหรืออะไรผม แล้วก็ดีใจนะครับที่ทุกๆคนไลค์ผม แล้วก็ดูคลิปของผมนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาใน ในในตัวคลิปด้านล่างได้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าสอบถามอะไรเงี้ยอยากสอบถามกับผมส่วนตัวก็ก็มาที่ทาง Facebook ก็ได้ครับ หรือ Instagram Inbox มาก็ได้ครับ Inbox Facebook มาก็ได้ หรือว่า Direct Message Instagram มาหาก็ได้นะครับ จะยินดีตอบทุกอย่างเลยครับผม ถ้าอันไหนตอบได้ไม่ได้ยังไงก็อาจจะงงนิดหน่อยก็เดี๋ยวขอขออภัยไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าไหนถ้าผมตอบได้ผมจะรีบตอบรีบอะไรเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่พวกพี่ๆติดตามผมกันมานะฮะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามผมต่อไปนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูคลิปผมเยอะๆนะครับ รบกวนช่วยแชร์ไปเรื่อยด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็น Golf ให้เห็นวิดีโอของผมมากขึ้น แล้วมาเล่น Golf ด้วยกันมากขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอแค่เป็นตัวเล็กๆ ที่จะสนุกสนานทำให้ทุกคนมีความสุขกับเรื่อง Golf แล้วก็เล่น Golf มากขึ้น ทุกอย่างมันก็จะได้วนไปเนาะ แล้วก็สิ่งที่จะบอกก็คือถ้ามันเริ่มทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ผมสามารถเริ่มไปสนาม drive ไปอะไรได้โดยที่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าคอนเทนต์จะอะไร อาจจะคอนเทนต์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก แต่ว่าผมมี collab กับพรรคพวกผมแน่นอนครับ ผมจองคิวกันไว้ตั้งนานหมดแล้วครับ แต่ว่าพอดีติดโควิดก่อนก็เลยไม่ได้ออกไปนะครับ แล้วคอนเทนต์อื่นก็เดี๋ยวจะค่อยๆ evolve ขึ้นครับ ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปครับ ตามตามกำลังและความสามารถที่ทำได้ครับ ค่อยๆไต่ไป ไม่ต้องห่วงครับ ได้เจออะไรอีกเยอะเลยครับ ผมทำเป็น วาไรตี้ อยู่แล้วครับ ไม่ได้ทำว่าอาจจะต้อง Golf ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรขนาดนั้น แต่คือทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลุมไว้ด้วยคำว่า Golf ครับ นะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับกีฬานี้ครับ แล้วก็กีฬานี้มันสอนอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจริงๆนะครับ แล้วก็หวังว่าคำตอบคำถามผมวันนี้พี่ตั้มน่าจะโอเคนะ ถ้าไม่โอเคยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ นี่คือ Q แอนด์ เอ รอบแรกนะครับ ที่ได้มีโอกาสมีคนมาถามตั้งหนึ่งคำถามถ้วน ซึ่งดีใจนะครับ อย่างน้อยคือทุกมีคนเห็นผมเนาะ พี่ตั้มเห็นนะครับ ก็ส่วน Q แอนด์ เอ รอบสองก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ให้ทุกอย่างมันโอเค แล้วทุกคนสบายใจอะไรก่อนเนาะ แล้วค่อยถามถามแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดกันมานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อยากคุยกับทุกคนจริงๆ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ติดตามผมได้ที่ Facebook Just A Golf นะครับ แล้วก็ที่ Instagram Just A Golf Official ได้เลยครับผม ก็พยายามอัปเดตอยู่นะครับ อาจจะช้าหรือยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม อะไรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาต บ๊ายบายนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ